ตามภารกิจการปฏิบัติงาน ยึดประชาชนเป็นที่ตั้ง เป็นศูนย์กลางการทำงาน เพื่อให้ประชาชนสุขภาพดีมาทราบกิจกรรมในรอบเดือนตุลาคมที่ผ่านมา นายดุรงฤทธิ์ สิริวัฒนพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานการประชุมคณะทำงานบริหารเครือข่ายสุขภาพจังหวัดสระบุรี โดยมีคณะผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ผู้อำนวยการโรงพยาบาล สาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี โรงพยาบาลเอกชน ผู้แทนคลินิกเอกชน ร้านขายยา และบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมศรัทธา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการฝ่ายการแพทย์และการพยาบาล ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 และการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 7 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 2 ต่อเนื่องด้วยประชุมเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ในวันที่ 28 ตุลาคม 2567 และประชุมเตรียมการโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ห้องประชุมศรัทธา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี โดยการกีฬาแห่งประเทศไทย คณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการโรงพยาบาล สาธารณสุขอำเภอ และผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี กล่าวต้อนรับคณะผู้แทนองค์การอนามัยโลก และผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการ ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลแก่งคอย โดยนายแพทย์ประสิทธิ์ชัย มั่งจิตร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแก่งคอย นำเสนอระบบบริการสาธารณสุขไทย และได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานในพื้นที่ รพ.สต.ช้ำผักแพว อำเภอแก่งคอย และอบต.หนองหัวโพ อำเภอหนองแซง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี แถลงนโยบายการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2568 ผ่านระบบออนไลน์ ทั้งนี้ให้แต่ละกลุ่มงานนำเสนอประเด็นเข็มมุ่งปี 2568 แต่ละประเด็น โดยมีคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการโรงพยาบาล สาธารณสุขอำเภอ และบุคลากรสาธารณสุขทุกระดับเข้าร่วมประชุม เภสัชกรหญิงดวงกมล นุตตาวงศ์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี เข้าร่วมประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงาน จังหวัดสระบุรีเมืองสุขภาพดี ณ สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรี ทั้งนี้ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการในปีงบประมาณ 2568 เพื่อนำไปสู่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการเชื่อมโยงนโยบายกระทรวงสาธารณสุข และเพิ่มศักยภาพเศรษฐกิจสุขภาพ นายดุรงฤทธิ์ สิริวัฒนพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรม โครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยนายวัชรพล ในอรุณ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยข้าราชการ ร่วมพิธีวางพวงมาลาและตักบาตรแด่พระสงฆ์เนื่องในวันนวมินทรมหาราช โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในพิธี ณ ศาลากลางจังหวัดสระบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี นายแพทย์ประสิทธิ์ชัย มั่งจิต รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ผู้อำนวยการหน่วยงานสื่อสารองค์กรกิจกรรมเพื่อสังคม มูลนิธิโอสถสภา ร่วมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระบุรี วางแผนการดำเนินโครงการมอบโอกาสสร้างอาชีพคนพิการ และสานต่อนโยบายเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในจังหวัดสระบุรี ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระบุรี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี และคณะลงพื้นที่นิเทศงาน และเยี่ยมเสริมพลังในพื้นที่ ตำบลเลิงลาง อำเภอเสาไห้ ตำบลโคกใหญ่ อำเภอบ้านหมอ และตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี โดยมีกิจกรรมเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุที่มีอายุยืนยาว และผู้สูงอายุสุขภาพดี ตรวจเยี่ยมการจัดบริการ และรับฟังผลการดำเนินงานของรพสต อสม ในพื้นที่ และในช่วงบ่าย ประชุมติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน คณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขระดับอำเภอสระบุรีรอบที่ 1 ปีงบประมาณ 2568 คปสอเสาไห้ คปสอบ้านหมอ และคปสอหนองแซง ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลเสาไห้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดสระบุรี เภสัชกรหญิงดวงกมล มุตตาวงศ์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี เข้าพบผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 4 สระบุรี เพื่อร่วมหารือแนวทางการขับเคลื่อนจังหวัดสระบุรี เป็นศูนย์กลางความเป็นเลิศในการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ โดยได้มีมติร่วมกันพัฒนาเวลเนสสระบุรี ดังนี้ ศูนย์อนามัยที่ 4 สระบุรี สนับสนุนองค์ความรู้ทางวิชาการ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี สนับสนุนด้านการส่งเสริมการตลาดและประชาสัมพันธ์ ทั้งนี้จะได้มีการดำเนินการลงนามความร่วมมือกันต่อไป นายแพทย์ประสิทธิ์ชัย มั่งจิตร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ร่วมพิธีส่งมอบกายอุปกรณ์ โดยกองทุนฟื้นฟูอบจสระบุรี มอบกายอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้คนพิการและผู้มีภาวะพึ่งพิง 8 รายการ มูลค่ากว่า 2,900,000 บาท โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธาน ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ร่วมกิจกรรม เนื่องในวันปิยมหาราช ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสระบุรี เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ครับทางทีม
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ได้เปิดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 และการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่
สระบุรีรัมย์นะครับมีความพร้อมแล้วก็ตั้งใจ ที่จะเตรียมการดูแลสุขภาพนักกีฬา ที่มาร่วม
7 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 2 โดยระดมทีมบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี 12 แห่ง และโรงพยาบาลค่ายอดิศรตลอดจนรพสต 126 แห่งในจังหวัด เข้าร่วมปฏิบัติการดูแลสุขภาพนักกีฬา ป้องกันความเสี่ยง ลดการบาดเจ็บ และภัยสุขภาพ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี และนายวัชรพล นายอรุณ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ร่วมประชุม Death Case Conference กรณีผู้ป่วยเสียชีวิตโรคไข้เลือดออก ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลสระบุรี โดยมีคณะแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลสระบุรี โรงพยาบาลวิหารแดง สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 4 สระบุรี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอวิหารแดงเข้าร่วมประชุม เพื่อทบทวนแนวทางการดูแลรักษา การรักษาโรค การสอบสวนและการควบคุมโรคตามมาตรการ รวมถึงหามาตรการในการดูแลผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกในจังหวัดสระบุรีต่อไป สุดท้ายขอขอบคุณทีมแพทย์ พยาบาล บุคลากรสาธารณสุขทุกท่าน จากโรงพยาบาลสระบุรี โรงพยาบาลพระพุทธบาท โรงพยาบาลดอนพุธ โรงพยาบาลบ้านหมอ โรงพยาบาลหนองโดน โรงพยาบาลวังม่วงสัตธรรม โรงพยาบาลหนองแค โรงพยาบาลค่ายอดิศร สสอ ทุกแห่ง ทีมสุขภาพจิตจากทุกโรงพยาบาล และอสม จากทุกอำเภอ ในการถวายความปลอดภัยด้านการแพทย์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร จัดหน่วยปฐมพยาบาลในการดูแลประชาชนที่เฝ้ารับเสด็จ กลุ่มงานพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ดำเนินการผลิต